สวัสดีวันหยุดค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ หาเดินเล่นดูของกันค่ะ ข้างนอกก็บรรยากาศไม่เป็นใจเลยวันนี้หิมะแรงๆค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ วันนี้ไม่มีลมนะคะ สงบสงบ ดูปุยนุ่น ตกหนักตกแรงนะคะ น้ำแข็งบนหลังคายังไม่หมดเลย มาอีกแล้ว ก้อนนี้ตกยากจัง
Nähdään kuitenkin vielä tänään. Selvä. Moro.
ฝนฝนหิมะหิมะ หยุดหยุดตกตกค่ะวันนี้ ดีถนนโล่ง
Ja mitä maksoo lahari?
Se on kuule
Kappale.
Puolasta, Saksasta ja Ranskasta.
เมฆฝนมาอีกแล้วค่ะ
Ja mietipä tätä. He ovat harjoitelleet muun muassa pyydystämällä moottoroituja muovisuksia ja pesemällä öljystä kansallista suklaakastiketta.
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวลม เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ วันละหลายหลายฤดู
Miten nerokasta. Eli, ja, no niin, ja koska nyt on tätä hommaa harjoiteltu, niin nyt on jälleen taas sitten uusi joukko niitä vapaaehtoisia valmiina tosi toimiin, jos sitä apua tarvitaan. No toivottavasti ei tapahtuisi mitään öljyonnettomuutta tai muutakaan katastrofia.
นายพามาทางตลาดใหญ่ แต่วันนี้ไม่แวะนะคะ เราจะไปอีกที่หนึ่ง
Me kaikki olemme oman tien kulkijoita.
คนเยอะ รถเยอะเหมือนเดิมค่ะ
Iloista ja haikeaa. Jöröä ja herkkistä. Ihan kaikenlaista.
Kaikkia yhdistää tarve pitää tauko.
Koska se jos mikä tekee matkasta paremman. Neste K, jotta matkasi olisi parempi.
ฟ้าเมฆฝน
Me Oral hammaslääkäreillä pidämme huolta ainutlaatuisesta hymystäsi. Lempein ja osaavin käsin. Varaa aika vaikka heti osoitteessa oral.
Oda. Kotiin kuljetukset joka päivä.
เราจะมาตลาดของถูกค่ะ
Oda. Sehän kävi helposti.
มาดูอาหารแมวทรายแมวแล้วก็
Siksi lelua.
กระถางต้นไม้ด้วยค่ะ น่าจะถูกที่นี่
Aivan. Tilaa se jo tänään osoitteesta.
Hotlips.fi. Just niin, hotlips.fi.
แล้วพวกของตกแต่ง
Tekee hyvää.
เทศกาลอีสเตอร์ด้วยค่ะ
Kuukauden fiksut
เรามาเห็นคราวที่แล้ว เมื่อกี้เราไปแวะร้านเอเชียมาอีกค่ะ หมดอีกหลายสิบยู ของขาดค่ะ ก็ต้องแวะ เจอผักสดก็เลย ได้กินผักสด จากเมืองไทยค่ะ มีขนุนด้วย มีกระเจี๊ยบเขียว ตึก Finland สร้างตึกกันไวๆนะคะ บ้านเราใช้เวลานานมากเลย ที่นี่เขาสร้างยังไงกันแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่เข้าใจ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ Finland เต็มไปด้วยป่าไม้ต้นไม้ค่ะ ฝนมามืดตื้อๆแล้วนะ กำลังกลับบ้านค่ะ หิวข้าว ต้องหิ้วท้องไปทำอะไรกินที่บ้านค่ะ อยู่ที่เนี่ย ไม่เหมือนบ้านเราไปตรงไหนก็ไม่อดอาหารการกิน มีให้ซื้อมีขายเต็มไปหมดเลย ที่นี่หิวก็ต้อง ถ้าไม่ซื้อขนมอะไรติดมาจากตลาดก็หิวตลอดทางค่ะ ไปทำกับข้าวกินที่บ้าน ที่นี่จากที่นี่ไปบ้านก็ประมาณ50กว่ากิโลค่ะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีหิมะนะคะที่นี่ แต่อาราวุธยังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่หิมะละลายเกือบหมดละ Täällä ei paljon lunta. นะ นี่เรามาทางโรงเรียนค่ะ ที่เราเคยมาเรียน ตรงนี้มีมินิกอล์ฟนะคะ แวะเอาต้นดอกขนแมวค่ะ เอาไปประดับ เทศกาลอีสเตอร์นะคะ เหมือนขนแมวไหมคะ หิมะยังเต็มป่าอยู่เลย โอ้ย ตกลม ตกหลุมหิมะ ต้นเห็นต้นนี้งาม ตรงนู้นก็งามค่ะ แต่ว่าไกล แค่นี้ก็พอค่ะ เอาไปตกแต่ง ข้างนอก เราแพ้มันนะคะ เรามาตัดเราก็ใส่ แมสค่ะ ใส่คู่ค่ะ หยุดก็หยุดพร้อมกัน วิ่งก็วิ่งพร้อมกัน <laughs> ตัวใหญ่ด้วยค่ะ เข้าบ้านคนแล้วนั่น จะไปเข้าครัวละ <laughs> โอ้โห ยังกับหมาเลยค่ะ เข้าไปในบ้านคนแล้วนั่น โอ้นนอยู่หน้าบ้าน
Tuossa.
ตัวละ
Takana, tuolla, tuolla.
มีโอ้มาทางนี้แล้วค่ะ ดูตัวยังใหญ่เลยค่ะ ยาวย่องแย่ง ไวมากอะ ไอ้นู่นล่ะ ยังกับหมา ไวมากเลยสงสัยตัวผู้กับตัวเมีย ได้อีกแล้วค่ะ เมื่อกี้นอนอยู่ ไอ้ตรง ใต้ต้นไม้ของเพื่อนบ้านค่ะ ไปนู่นแล้วนู่น ยังกับหมาเลยตัวเบ้อเร่อเลย เมื่อกี้นอนอยู่ใต้ต้นไม้นี่ค่ะ มันหมอบหมอบอยู่ เห็นเรามันอย่างเร็วเลยตาไวๆนู่นไปหยุดอยู่นู่น กระต่ายตัวนี้ไม่มีคู่ค่ะ เมื่อวานเป็นคู่ๆเลย ตัวนี้เดี่ยวๆ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ค่ะ ประดิษฐ์ประดอยประดับประดา ไว้เวลามีเด็กมาขอช็อกโกแลตค่ะ เทศกาลอีสเตอร์ ไว้ให้เด็กเอา กิ่ง ดอกขนแมวปักตรงนี้ค่ะ หน้าบ้าน เราแพ้ดอกขนแมวค่ะ เอาเข้าไปในบ้าน กิ่งก้านเล็กๆนิดหน่อยค่ะ ประดับ ตกแต่ง ไอตัวยุ่งค่ะ ทำอะไรมันก็ยุ่งไปหมด ดูมัน ดู มันบ้าเส้น ดูรอยมันมากระจุยกระดาษดอกขนมงขนแมว เรา ทำตกแต่ง เทศกาลอีสเตอร์มันก็มาป่วน ไอตัวป่วนค่ะ ไอลิงแมว ดูรอยมันมากระจุยกระจายที่เราทำ ดอกขนแมว โอ้โห มันเป็นโรคบ้าเส้นค่ะ มันชอบมากเลยดอกขนแมวเวลาเราเอามาทำตกแต่งเทศกาลอีสเตอร์ ดูมัน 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 มันกัด <laughs> กระโดดสูงมากอ่ะ <laughs> ให้แมวบริหารพุงค่ะ อะไรที่เป็นเส้นๆนี่มันชอบมากเลย พามันเล่นนะเล่นจนเมื่อยอ่ะ เล่นจนเบื่อ โอ้โห พุงหักตูดหัก <laughs> พุงแตกตูดหัก ดูมัน อ้าวหัวโขกป๊อก เล่นชนิดที่ว่า สุดยอดอะมันน่ะ ไม่รู้จักเจ็บ เล่นจนเมื่อย เราเมื่อย เราเหนื่อย มันไม่เหนื่อย ดื้อเป็นลิง ที่มันก็ เล่นวิ่งกระจุยผ้าพรมเนี่ยค่ะ สุดยอดเลย ไอ้ลิงแมว ชุบ พามันบริหารพุง พุงใหญ่เอ้งเร่ง ไขมันเต็มไปด้วยไขมัน ฉันพอเล่นเลิกเล่นกับเธอละ ดึงไปไหนนะ อีกนิดนึง <laughs> แถม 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 <laughs> กระโดดสูงสูง อยู่ใกล้ไม่ได้กลัวเล็บจิก <laughs> พุงขาวโพลนเลย <laughs> เก่งนะเธอ เอาไว้เล่นกับพี่เอลิน่าเธอ ขี้เกียจเล่นด้วยละ เมื่อย เดี๋ยวเขาก็เลิกโรงเรียนมา นะคะ ตกแต่ง ในบ้านค่ะ ช็อกโกแลต ขนมลูกอมต่างๆ แล้วเอาไว้แจกเด็กที่มา วีระบนตาค่ะ เดี๋ยวจะมีเด็กมา เรี่ยไรช็อกโกแลตนะคะ แล้วเขาก็จะเอาพวก ดอกขนแมวมาแลกกับช็อกโกแลตพวกนี้ค่ะ เป็นเทศกาลที่นิยมของชาว Finland กันนะคะ เมื่อก่อนลูกสาวเรายังเล็กก็ ไป เดินกับเพื่อนๆค่ะ เรี่ยไรช็อกโกแลตตามบ้านตาม สถานที่ต่างๆค่ะ เด็กบางคนก็จะมีผู้ปกครองไปส่งตามที่ต่างๆ แล้วก็ลงเดิน เดินกัน เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่ะ หาเรี่ยไรช็อกโกแลต เอาดอกขนแมวที่พวกเขาตกแต่งมา ไปแลกกับช็อกโกแลตต่างๆ ตามบ้านผู้คนค่ะ ลูกของเราโตมากแล้ว เขาเลิกเดินกันมา 2-3 ปีแล้วค่ะ ปีนี้นางอายุ 16 ปี ดอกขนแมวเราจะเอามาแต่งแจกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราแพ้ค่ะ เอาเข้ามาในบ้านนิดหน่อย แพ้น้ำมูกน้ำตาไหลแสบหูแสบตาเลยค่ะ ตอนแต่งจัดแต่งแล้วก็ใส่แมส ตอนไปตัดเราก็ใส่แมสค่ะ แต่ที่แน่ๆต้องระวังตัวนี้ค่ะ ตัวแสบของบ้าน เจอขนเป็ดขนไก่เดี๋ยวมาตะลุย ดื้อค่ะ มันชอบเล่นดอกขนแมว เมื่อกี้ก็จุยเต็มบ้านเลยค่ะ แล้วนะคะ ประดับตกแต่งเทศกาลอีสเตอร์ของเราค่ะ วางไว้ให้เผื่อมีเด็กมาขอช็อกโกแลตขอขนมแล้วก็ ให้เขาปักในนี้ค่ะ แล้วเขาจะเอา ไอ้ ดอกขนแมวแบบนี้นะคะ เขาจะตกแต่งมาแล้วเขาก็จะมา เอามาแลกกับช็อกโกแลตค่ะ นี้ก็จะตรงกับวัน อาทิตย์ที่ 17 นะคะ เทศกาลอีสเตอร์ ปีนี้ ช้ากว่าปีที่แล้วค่ะ